ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกค่ะ วันนี้เราก็ไปทำภารกิจให้ป้า
ข่าวหนึ่ง
สักครู่บ้านห้วยน้ำเที่ยง ให้น้องหมิวอยู่ ให้น้องหมิวเฝ้า นี่เฮาวะเฮามาแต่พูนเฮาพาเดี๋ยวมาเก็บขยะเก็บโคตร
อืมเราก็หาทำคลิปเหมาะๆแม่ๆนะคะ
จ้า
ฝาก เอฟ ซี กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะวันนี้เราก็ออกไปทำธุระให้ป้านะคะ
ให้ เฝ้านาด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราไปทำอะไรนะคะ ให้ป้าอยู่เนี่ยแหละบ้านใกล้ๆนะคะ
ห้วยน้ำเที่ยง
ห้วยน้ำเที่ยงใกล้ๆนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวไปแล้วก็กลับมานะคะ พาย่าไปน้ำเที่ยง
ไปกับปุ๊แม่น้องหมิว
นะคะ
อ่าไปกัน
ไป ไปหลายทีได้ไม่ตื่นเต้นละ
ไม่ตื่นเต้นหรอก <laughs> เราไปหลายครั้งแล้วนะคะ
ไม่ตื่นเต้น
น้องฟูก็คล่องแล้วนะคะ
ไปได้
ขับรถคล่องแล้ว
ไปได้ค่อยไปค่อยมา
แม่วันนี้แดดออก
แดดออกก็อยู่มาแม่แม่เดี๋ยวเราก็ขนกิ่งไม้เย็บเตียงมามาแม่แม่ไป
เนาะมาก่อนไปแต่เราไปทำภารกิจนี้มาก่อน
ใช่ไปทำภารกิจนี้ก่อนนะ เอฟ ซี คอยติดตามนะคะว่าภารกิจอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะได้อยังบ่
ขอถ่ายนี่
ถ่ายในเด้อจ้าขอถ่ายในเด้อจ้า
จ้าอย่าถ่ายหมองมันหกเลยบ่เป็นหยัง
อ่ะ จ้า
บ่หกนะคะ
อืม
อ่ะไปบอกเพิ่นเพิ่นอันใด
เฮ็ดอีหยัง
เอ้า
อืม
นึกนั่นนางลำพูดอยู่ทางพูด
นางรำบ่นี่นะนางรำบ่นี่โอ
นางลำเย็บผ้าอยู่นู่นโอ้นึกว่าไข่
้ นางรำ
บ่ได้ไปรับโดนแต่อีหยังวะ
บ่
อ่ะป้าย่าบอกเพิ่นอ่ะเดี๋ยวคอยถือ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะเอาเอาเอามายิบธรรมดาจ้ะอันนี้นะ
เอาพือพือให้เพิ่นติล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตา
พือให้เพิ่นเบิ่งว่าให้เย็บแบบใด
มาละแม่ มาเบิ่งละแม่ เอาโอ้อันนี้
มาอันนี้มาต่อตรง
ต่อตรงเป็นพื้นซื่อๆบ่
อันนี้นะเฮ้ยเจ้าตัดสองเมตรตัดสองเมตรตัดกาบ่นะ
ตัดแล้วก็ต่อตรงธรรมดา
ตัดตัดซื้อตัดสองเมตรสองเมตรตัดจะเดี๋ยวอันอันนี้นะยิบยิบสิ้นห้าธรรมดาอันนี้
ต่อตรง
ยิบตัดตรงห้าธรรมดาอันนี้นะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าให้ยิบอันนี้นะยิบสองเมตร
ตัดสองเมตรละตัด
อืม
ตัดแล้วบ่ได้ต่อบ่
ไม่ได้โต
อ๋อ
เอาซื่อๆเพื่อเจ้าตัด
ตัดซื่อ
กันไก่
ค่อยตัดยังไม่มีเกิน
อันนี้ก็มันใหญ่แหละกันไก่ชวกเลย
ตัดแล้วยังมันเฟิง สองเมตรตัดสองเมตรสองเมตร กะสิบ่สองตรงบ่ป้าอยู่
จ้า
สี่สองตรงกับเป็นสี่เมตร
แม่นบ่ ยกเครื่องรถ
ยกเครื่องกับ
ยกเครื่องเลยเนี่ยยกเครื่องเลยเนี่ย
แหกพวกเลย
พี่โอเบิ่งดูลูก
เรียนเราจ้า
น้ำส้มล้าง
ใส่เอาขึ้นแน่
ผ่ายัง
ผ้าสินงามเนาะ นี่ล่ะมันก็สิ
สองเมตรบ่
มันก็สองเมตรล่ะ มันก็ตรงตรงเป็นสองตรงไว้นะ
จ้าแล้วก็แห้งแห้งแห้งที่จะเอา
ปล่อยไอ้ไก่ปล่อย
ไปยิบแม่ต่อยนะ
ตัวตัวนี้ก็ มีโซ่
โอ้ตอนตัวธรรมดาเนี่ยบอกคะ
อันละพื้นมันมีตรง
แล้วก็อันนี้ค่อยเอาส่งมาสามตัวก็เยอะตัดเนาะ ค่อยไปสร้างส่งมันยาวโพด
ตัดขาบ่
ตัดขา
ตัดขาจ้ะมันสูง
เออกับปล่อยสี่เออปล่อยปล่อยฟังนั่น
ศาสนาตัดขาเก่งนะ โอ้จับมันคือยังตรง
ตรงแล้วสี่เบิ้งปล่อยเออตรงกันแล้วอันนี้ปล่อยมือตัว เอาจับขึ้นมาเลยจับตีนพุ่น
เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นว่าคราวเดียวเพิ่นก็เฮ็ด
เออเพิ่นเอ็ดเป็นข้าวเดียวห้าวมันกลางกลางกลางนะนะแล้วมีเป็นว่าเฮ็ดเฮ็ดให้มันมันเอาไปล้างเอาไปล้าง
อันนี้ละตัดขาตัดส่ำใดเจ้าก็วัดนะแหมเจ้าอยากเอาความยาวความสูงส่ำใด
ตัดขา คอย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  คอย
เงียบเชียบ ไปพวกก็สิหลงทางไป
เทียบเลยจ้ะ จ้า
จื้อบ่ได้เลยนางรำ
เนี่ย
ตัวนี้พอดีบ่
เบิ้งทุกตัว
บอลามอยู่
ตัวธรรมดา
จื้อได้อยู่แต่ผู้เดียวเนี่ยล่ะจื้อบ่ได้อยู่แต่ว่าจื้อผู้อื่น
ว่าไปว่าไป
ชื่อไปได้อยู่
จื้อบ่
ก็ได้
คืออะไรอยู่
ค่ะ
อ่ะค่ะ
ต้องผู้ใหญ่นะ
รายงานอยู่ เนี่ย
อันนี้ก็เฮ็ดคือกันบ่ย่า
ทำเหมือนกันบ่
ตัดชุดแจกนะ
ย่าตัวนี้ก็เฮ็ดคือกันเหรอ
ย่าทำเหมือนกันบ่เนี่ย ทำเหมือนกัน
ตัดบนเฮอจ้ะ
เอาเอาตุ่มมองบ่จ้ะ
จ้า
ตรงบ่ใช่ปะ เพียงนี้เนาะ
จ้า
ผมเลยจ้ะ
จ้า
จับจับพอดีเลย
ก็จบผับมาแล้ว
อาจ้า
แล้วเขาตัดอันนั้น ยาย
เจ้ากวัดวัด นี่ทอกันเบิดบ่ บ่ได้ยาก
จ้าทอกันเบิดเลยสามตัว
วิธีตัดขาบ่ได้ยากอันบ่เครื่องสิก็จังสิโหลดมีกันไก่เนี่ยไปเลยแล้วมันก็ ตรงเลย
แกบเลยแม่นบ่
เรียบเลย โค้งไว้บ่โค้งคืออันนั้นบ่ กันลุยไว้บ่หรือเพิ่นจะไปตัดอะไรอีก
ก็ว่าเขาตัดซื่อๆตัดตัดเอาไปเลยเออมันยามเพิ่นจะได้อันเลยก็จังมาอีก
งามเลย
อ่า
ให้ไปตัดไอ้นั่นนะ
เข้าไปตัดอัน
ตัด ส่งเอนะตัดชุดแจก
ใช่
คือแท้
ไอ้เจ้าของอันที่เขาขายเขาบอกตัดเป็นกางเกงแล้วก็ ไอ้นั้นน่ะ
กระเปงบ่ เขาเจ้าพับเครื่องมาแล้ว
อืม
จังหวัดมาแล้ว
จ้า ตัดไม่ได้เอาซื่อๆเป็นโค้งโค้ง
ไม่ได้ไปเก็บเห็ดบ่
ไม่ได้ไป
เมื่อนั้นคือเห็นน่ะ
พาเดฟซีพาเดเอฟซีไปอยู่หน้า
เมื่อนั้นคือเห็นป่าลงได้
อ๋อไปบ้านแม่คำน้อย
บ้านเพนเลยว่าบ้านแม่คำน้อย
ว่า
บ้านเอฟแม่ เอฟ ซี
บ้านเอฟซีเพิ่น เพิ่นพา
เอาผ้ามา
ว่าสิบห้า
อ่า เย็บ
บ้านกับ
มาตัดแบ่งนะคะให้
มาเห็นงานซะก่อน
เอฟ ซี นะคะ
เขาวางเขา
ฝนตกกระดอเนาะ
มีตะไลสวยๆนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินได้นะคะ
ว่าจะไปเก็บเห็ดถุงแต่ว่า คือตรงว่าหลายเนาะ
จ้ะมือว่างมากันละ
สร้างไอ้
เดี๋ยวไปลงมาเอา
จะเลยยุ่งสร้างไฟสมุนเพิ่น
แม่
ว่าสิถามซุมนั้นอยู่กินอยู่บ่จังซี่เอาเมื่อให้เขา
ต้องถามกินเบิด
เมื่อกินเขาหน้า กินไม่แล้ว ถามที่ซื้อมาโลด
ถามซื้อไปโลกเจ้าอยู่กับเมื่อพ่นเอา
อืม นางรำ อ๋อ นี่ไง อุ้ย รูปนางรำเพิ่นนี่เด้ นี่ไง นางรำบ้านสามัคคีหมู่สี
จะนั่งห้ำอยู่ไป รำอ่ยู่พูนไปรำอยู่พระธาตุ
อ
โอ้ลาพระธาตุเชียงตุงบ่
ืม
ค่ะ
อ่า นางรำเรานี่เอง
ปีมหา ถ้ากับตัดสุด สองพันกว่า
ไปน้ำพวกที่มานะ
อ๋อ
ใส่ชุดดำ แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็ให้ผ้าถุงสีชมพูมา ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นั่น ข้าวเดี่ยวเลย
แห้งปานนั้น สองผืนพัน
ทำแป๊บเดียวเสร็จไปเลย
แล้วก็ เพราะว่ามันผืนละสองผืน ถามว่า เยอะมาก เยอะมาก แต่ข่อยว่าบ่ถูก ถามมาหน้าลงมา ถามมาหน้าลงมาเขาสิมาอัดเก่า เนี่ย พวกนี้ยังว่าถ้าถือเป็น ถามมัน มันเสีย
เข้าไป
เขาไปเอาอยู่ เรื่องของบ้านนะลงไม่นะ มันเนียนเวลาเขาอัดเก่า
ให้แป๊บๆ ก็ทำเป็น
แข้งรีบแข้งที่ก่อน
เราก็คุ้นคุ้นหน้านะคะก็เป็นนางรำ
พวกนี้ฮะ
ที่เคยไปรำที่นานะคะ
เวลาเข้า
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เวลาเข้าซักแล้วมัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คู่แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราทำภารกิจสืบต่อกลับทุ่งนากันนะคะ ฮึ เดี๋ยว เด้น้ำปั่นซื้อไปฝากหลานเจ้า
เออมันไปสั่งไหม ไปสั่งน้ำปั่นเลย ไปสั่งน้ำมาก็ได้ สั่งน้ำ กำลังสั่งกำลัง